สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงแล้วนะคะ เขาบอกว่าฝนจะตกประมาณ 10 โมง 11 โมงเนี่ยนะคะ ประมาณ 20% นะคะ ในมือถือเปียว แต่ถ้าได้เห็นฝนตกนะคะ เปียวก็เลยว่าจะออกไปข้างนอกนะคะ ทุกคนเบิ่งนก มันมาเดิน นกอันนี้นะคะ มันจะมักมาเคลียร์ผักเคลียร์หญ้าเปียว เปียวปลูกอิหยังไว้จะมาเคลียร์เต็มไปหมดเลยนะคะ เมื่อก่อนมาทำรังอยู่ตรงนี้นะคะ พวกเขาก็รอให้เขาลูกเขาใหญ่แล้วก็เอารังเขาออกแล้วก็ตัดกิ่งไม้ เพราะว่าผักที่เปียวปลูกไว้ทุกคนบ่เหลือเลย เขามาเคลียร์นะคะ ทุกคนเบิ่งดอกไม้ ดอกกุหลาบหินเปียวเพิ่งบานนะคะ เบิ่งเปียวดีใจมากเลย เดี๋ยวเปียวจะออกไปชมนะคะ ทุกคนเบิ่งเปียวเอาดอกไม้มารวมกันไว้ตรงนี้นะคะ <laughs> สวยงาม ส่วนอันนี้ดอกโบสเนียลิเก ดอกคาร์เนชั่นนะคะ เขาก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เนาะ อันนี้มันจะขึ้นมาทุกปี เปียวจิ้มเขามาไว้ในนี่นะคะ ให้เขาเกิด <laughs> เขาก็จะเอาไปเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ นี่ค่ะ อีกมุมหนึ่งเปียวก็เอามาเสียบไว้ในนี่นะคะ กำลังใหญ่เลย <laughs> แผ่ดีดีค่ะ นี่เปียวจิ้มมาจากอันข้างทางนะคะ นี่ค่ะ เปียวปลูกไว้หลายมากเลยนะคะ เอาไว้แจกคน พู้นค่ะ ยาวไปถึงพุ้นเลยนะคะ <laughs> เอาไว้แจกคนเวลาที่เขาแบบว่ามาเอาไปเฮ็ดมงกุฎนั่นแหละค่ะ อยู่นี่เนาะ หน้าร้อนเขาก็จะเอาไปเฮ็ดมงกุฎนะคะ อีก 2 อาทิตย์เขาก็จะไปเฮ็ดมงกุฎ แล้วก็ฉลองหน้าร้อนของเขานะคะ เปียวก็เลยปลูกไว้ให้คนมาเอานะคะ แจกฟรีนะแม่คะ อันนี้เปียวก็เอามาเสียบไว้ เห็นบ่ทุกคน เป็นดอกไม้ที่ขึ้นเองทุกปีนะคะ เขาคงทนดี เปียวชอบนะแม่ค่ะ มีเสน่ห์ดี เวลาเฮาเบิ่งดอกไม้ดอกอะไรพวกนี้ก็เฮ็ดให้เฮามีความสุขนะคะ เนี่ยค่ะ เขาร่วงลงมาตรงนี้ ดอกไม้แห้งเนาะ บัดนี้เปียวก็เล่นเอาไว้นี่ แล้วเปียวก็หดน้ำนะแม่ค่ะ เห็นบ่ ดอกแห้งเขาปีที่แล้ว เขาก็ขึ้นมาอีกนะคะ <laughs> สวยมากเลย แพร่พันธุ์ไว เนี่ยค่ะ แต่อันนี้นี่ เขากำลังจะเริ่มแห้งนะคะ ดอกแห้งเขานี่ ถ้าเขาปลิวไปตรงใดเขาก็จะติดแล้วก็เกิดอีกปีหน้านะคะ ไม้ดอกไหลพวกนี้มันก็เฮ็ดให้เฮามีความสุขนะคะ สงบดี เปียวชอบ เมื่อก่อนเปียวมีดอกไม้อยู่ข้างบ้านนะคะ เปียวจิ้มออกเพราะว่ามันเนี่ยจะไปแบบเฮ็ดให้บ้านเฮาชื้นนะแม่ค่ะ นี่ทุกคนเบิ่ง สวยหรือเปล่าคะ ที่เปียวดายหญ้าให้เขานะคะ เขาออกมาแล้วสวยมากเลย เปียวชอบนะคะ มันเฮ็ดให้เฮาสงบดีนะคะ มีเสน่ห์มากเลยดอกอันนี้ เกิดเองทุกปีค่ะ ปลูกเทื่อเดียวพอ บ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย บ่ต้องดูแล ทุกคนเบิ่ง เปียวเฮ็ดหน้าบ้านเปียวเป็นป่าดงดิบ <laughs> นี่ค่ะ ดอกหญ้าเอาไว้แต่เฮ็ดมงกุฎค่ะ เปรี้ยวจิ้มมันต้นอันนี้นะคะ มาจากหลังบ้าน ให้เขาโดนแสงแดดนะคะ เมื่อก่อนเคยเปรี้ยวเอาไปลงนะคะ เกี่ยวกับกะเพรานะคะ ที่เขาบอกนะคะ ว่าเป็นกะเพราฝรั่ง แล้วมีคนมาถามเปรี้ยวว่า รสชาติเป็นแบบใด เปรี้ยวบ่รู้รสชาตินะคะ เพราะเปรี้ยวบ่เคยกิน แต่เปรี้ยวเห็นเขาเอามาลงในเพจของคนไทยอยู่ในสวีเดนนะคะ อันใดที่เฮาบ่แน่ใจเฮาก็อย่ากินเด้อค่ะ ทุกคนเห็นบ่ ดอกโบตันเปรี้ยวมาแล้ว ดกมากเลยค่ะ ปีนี้ เบิ่งพุ้นน่ะ โอ้ย มันจะดกปีเว้นปีนะคะ สวย อันนี้เป็นสีบานเย็นนะคะ เมื่อก่อนจะมีอยู่สามกอนะคะ เปรี้ยวย้ายไปข้างหลังบ้าน เอาไว้ข้างหน้าบ้านแค่สองกอ สวยมากเลยทุกคน ชอบ เปรี้ยวชอบ ส่วนอันนี้เป็นดอกไม้อันป่าเนาะค่ะ เป็นคล้ายๆกับว่าวัชพืชบ่เขาเอิ้น แต่ว่าแฟนเปรี้ยวลาวชอบนะแม่ค่ะ เปรี้ยวก็เลยเอาเหน็บไว้ตรงนี้ เขาจะเกิดเองทุกปีนะคะ เขาจะแทงอันยอดออกมา แล้วก็จะมีดอกนะคะ ดอกไม้เขาก็จะมีดอกขึ้นมาจากน้อยๆ แล้วก็ค่อยๆยืดขึ้นมาเรื่อยๆ ยืดขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วเขาก็สูงเองค่ะ เห็นบ่ มีตะมุตะมิแล้ว ดอกไม้ในเมืองนอกแปลกมากเลยค่ะ โผล่ดินมาก็เป็นแบบว่าเป็นดอกไม้แล้วนะคะ สดชื่น นี่ค่ะ อันนี้ สวย สวยงามมาก โอ้ย อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ เบิ่ง เป็นป่าดงดิบเลยค่ะ อยู่หน้าบ้านเปรี้ยว ส่วนอันนี้เริ่มโรยราแล้วนะคะ ตรงนี้ก็บดบังทิวทัศน์ เดี๋ยวเปรี้ยวจะตัดตรงนี้ออกนะคะ เพราะว่ามันบดบังทิวทัศน์ เวลาคนขับรถมาตรงโค้งตรงนี้เขาจะแนมบ่เห็นทาง แต่เปรี้ยวนี่ อันนี้ห้อยเปรี้ยวตัดออกหว่างเดือนกุมภา <laughs> เขากำลังแตกออกมานะคะ เห็นบ่ ฮั้วนี่เปรี้ยวว่าจะบ่ทาสีแล้วนะคะ เปรี้ยวบอกแฟนว่าบ่ต้องทาสีแล้ว เปรี้ยวอยากให้มันเป็นธรรมชาตินะคะ สีที่เฮาทานี่ 8 ปีแล้วนะคะ บ่ทาอีกแล้วค่ะ ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติเลย บ่ต้องทา ทีแรกเปรี้ยวว่าจะเอาไม้อันนี้ออกทิ้ง เพราะเปรี้ยวเข้าไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ตเอาทุกคน ไม้อันนี้ ไม้ฮั้วอันนี้ของเปรี้ยวแพงมากเลย เพราะว่ามันเป็นไม้แบบดีนะคะ แล้วก็เป็นลายแบบนี้นะคะ แพงๆ เปรี้ยวนึกว่าถูกๆนะคะ เปรี้ยวก็เลยเสียดาย เปรี้ยวก็เลยเก็บไว้ บางทีเฮาบ่รู้ เฮาต้องหาความรู้นะแม่ค่ะ <laughs> โอ้ย ทุกคนเบิ่ง โอ้ย สวยงามมาก นี่แหละค่ะทุกคน ความสุขเล็กๆของเปรี้ยว เบิ่งนะ ดอกซากุระหมดไป ก็มีดอกหญ้าขึ้นมาทดแทน อยู่มุมนี้นะคะ ก็เป็นดอก เห็นบ่ มุมนี้ก็จะเป็นดอกอันหน้าร้อนนะคะ เขาเอิ้นดอกเดซี่บ่ข้างนอกนะ เปรี้ยวจะให้เบิ่งมานะ เปรี้ยวจิ้มออกไว้จากตรงนี้แล้วค่ะ ไปปลูก นี่ค่ะ สวยงาม ก็จะมีทั้งดอกสีชมพู แล้วก็ดอกสีขาวนะคะ ดอกพันธุ์นี้สวยงามไปอีกแบบนะทุกคน อันนี้เป็นต้นสะเดานะคะ แฟนเปรี้ยวลาวตัดออกนะคะ ก็แต่งแตกยอดออกมาอีก อันนี้เป็นดอกไม้เขาปลิวมานะแม่ค่ะ ดอกแห้งปลิวมา เปรี้ยวทำความสะอาดตรงนี้ไปแล้วนะคะ เปรี้ยวก็เลยจ่งไว้ เปรี้ยวเสียดายนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้ เปรี้ยวหดน้ำเขานะคะ เขาก็เลยใหญ่สวย เปรี้ยวว่าจะแจกคน ตรงนี้เปรี้ยวก็ทำความสะอาดนะคะเนี่ย เปรี้ยวถอนหญ้าออกไป แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้ เปรี้ยวบ่เอาออกนะคะ เขาก็สวยดี ทุกคนเบิ่งนก แมวมาจับนกนะแม่ค่ะ ตะลิโตนนะคะ เขาเดินออกไปตรงนี้ก็เป็นท่าน้ำนะคะ ท่าน้ำนะคะ ก็ไปเล่นน้ำ เปรี้ยวชอบไปเล่นน้ำตรงนี้ค่ะ ก็หน้าฮ้อนสวยค่ะ เป็นเขตที่เงียบสงบนะคะ บ่ค่อยมีคนวุ่นวาย ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นของหลวง ห้ามจอดรถนะคะ เขาบ่ให้จอดรถนะคะ เขาสามารถโดนปรับได้ โอ้ ทุกคนเบิ่ง เนี่ยค่ะ เปรี้ยวก็ดายหญ้าออกหมดนะคะ แล้วตรงนั้นก็เก็บไว้หน่อยนึง สวยดีค่ะ หาผู้ใดเขาเห็นดอกไม้เขาแบบ เขาอยากได้เขาก็เดินมาแนมน่ะไหมคะ เปรี้ยวก็เลยให้เขา นี่ค่ะทุกคน พี่เปรี้ยวมาถอนหญ้านะคะ เห็นบ่ โอ้ย สวยมากเลย ส่วนอันนี้นะคะ เปรี้ยวก็ถอนหญ้าไปแล้ว เก็บไว้นี่ค่ะ ทุกคน อันนี้เป็นหญ้าคันนะคะ <laughs> นั่นแหละค่ะ เขาตัดสนามหญ้า เขาก็ตัดหญ้าออกไปหมดแล้ว สะอาดสะอ้าน ต้นนั้นเป็นต้นวอลนัทค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้อิหยังบ่รู้ เป็นคล้ายๆกับต้นมะขามบ้านเฮาเลย เปรี้ยวชอบเบิ่งเวลาเขาบานเต็มที่นะคะ เขาสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งต้นวอลนัท ต้นถั่ววอลนัทนะคะ เบิ่งนะคะ มาหรือยังเนี่ยค่ะ กำลังมา กำลังโผล่ค่ะ ทุกคนเห็นบ่ สวยมากเลยค่ะ สนามหญ้าข้างบ้านเปรี้ยวเป็นต้นไม้ที่เขาหายากนะคะ ต้นไม้หายากเขาก็จะมาปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะทุกคน สวยมากเลย ต้นใหญ่ค่ะ ลูกดกด้วยค่ะ ปีนี้ดกกว่าทุกปี ต้นไม้หายากนะคะ อุ้ย นี่ทุกคนเบิ่งดอกเขา ดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะมีลูกออกมา ลูกเขากำลังตะมุตะมิค่ะ เป็นตากินเบิ่ง <laughs> ลูกแค่นี้นะคะ จักหน่อยก็ใหญ่ส่ำประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวไปใส่เบิ่ง ส่วนนี้ก็เป็นต้นเกาลัดหวานนะคะ เปรี้ยวเก็บบ่เคยทันนะคะ มีคนมาเก็บก่อนเนี่ยค่ะ ดอกเขากำลังออกนะคะ พอเขาออกดอกมานะคน แล้วก็หมากเขาจับบ่ค่อยโดนนะ มันก็ร่วงลงโลนเต็มนะคะ เกาลัดหวานนะคะ ต้นน้อยๆ ทุกคนเบิ่งต้นไม้เพื่อนบ้านเปรี้ยวจะเป็นใหญ่ค่ะ ท่วมบ้านเปรี้ยวเหรอ เดี๋ยวเปรี้ยวจะพาทุกคนเข้าบ้านแล้วนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะทุกคน บ้านเปรี้ยวติดกับสนามฟุตบอลใช่ไหมคะ ก็จะได้ยินเสียงเด็กน้อยมาเล่นฟุตบอลแน่ลางเทื่อ ฝนกำลังมาค่ะ เปรี้ยวก็เลยฟ้าวเข้าบ้าน ต้นไม้หายาก นี่แหละค่ะ ทุกคนเบิ่งอันนี้เนาะค่ะ เนาะ เปรี้ยวจะให้เบิ่งนะคะ เปรี้ยวจิ้มมาจากหน้าบ้านเอามาปลูกไว้ตรงนี้ เขาบ่มีความสุข ทุกคนเห็นบ่ ดอกเขาน้อยมากเลย เพราะตรงนี้มันเป็นฮ่มนะคะ เขาชอบแดดนะคะ เปรี้ยวย้ายมาไว้นี่ อันนี้เป็นมันฝรั่งที่เปรี้ยวทิ้งไว้ เขากำลังสวยนะคะ เห็นบ่ ทิ้งใส่กระถางไว้ ส่วนอันนี้ดอกกุหลาบหินพันปี เปรี้ยวจิ้มมาจากหน้าบ้านนะคะ ใต้ต้นสีเหลียนนั่นแหละ เปรี้ยวเอาจิ้มมาหว่างเดือนกุมภามีนานี่แหละค่ะ เห็นบ่ ออกดอกแล้ว ออกดอกซ้ากว่าเขา อันนี้เป็นของขวัญที่เพื่อนเปรี้ยวซื้อให้ ตอนเปรี้ยวซื้อบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เรียกว่าไปมุมนี้นะคะ ดูแลง่ายค่ะ ดูแลง่าย ต้นหอมเปรี้ยวกำลังงามค่ะ เปรี้ยวถอนไปกินต้นหนึ่งแล้วนะคะ พู้น สตรอเบอรี่เปรี้ยวกำลังออกดอกสวยเลยค่ะ พุ้น อันนั้นออกหมากแล้ว ลูกหนึ่งน้อยๆ สตรอเบอรี่ป่า สตรอเบอรี่ป่า มาจ้ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน สตรอเบอรี่ป่าได้ล่ะ สตรอเบอรี่ป่าเนี่ย มาไกลๆก็เห็นอยู่ นี่ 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 ทุกคนเห็นบ่ นี่ สตรอเบอรี่ป่า เปรี้ยวแปรงฟันทำไมคะ เลยบ่อยากกิน มันเสียวฟัน พุ้นนะคะ กำลังดกเลยพุ้นนะ ทุกคนเห็นบ่ เต็มเลยนะคะ ทุกคนเบิ่ง เปรี้ยวเอามันฝรั่งมาทิ้งไว้ตรงนี้ <laughs> เขาขึ้นเองเต็มเลยนะคะ เอ้ย ตลกดี มีพื้นที่ว่างตรงใดเปรี้ยวก็โยนโยนโยนลงไปนะแม่ค่ะ เบิ่งพุ้นนะ เบิ่ง เพราะแฟนเปรี้ยวลาวกินบ่หมดแล้วมันก็แบบว่าออกหน่อนะคะ เปรี้ยวก็เลยโยนไปทั่วทีปทั่วแดน ใหญ่เสย ดอกไม้พวกนี้นะคะ กำลังดอกแห้ง เดี๋ยวเปรี้ยวรอให้ดอกแห้งนะคะ เปรี้ยวจะถอนออก มันก็เป็นดอกกุหลาบหินพันปีเพื่อนบ้าน ทุกคนเห็นบ่ ดอกสีขาวเหี่ยว แล้วก็ดอกสีชมพู แล้วก็ดอกสีแดง สวยมากๆเลยค่ะ โอ้ เบิ่งมันบานเต็มที่แล้ว ของเพื่อนบ้านเรามีนะคะ ของเพื่อนสวย ดอกสีแดงข้างหลัง สวยงามมาก ทุกคนเบิ่งน้ำ น้ำฝน ห้องน้ำฝนไว้นะ อันนี้เป็นเกสรดอกเชอร์รี่บนหลังคานะคะ เปรี้ยวก็จะเอาไว้ถ้าหดผักนะแม่ค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ไปเก็บมาจากในป่า เปรี้ยวก็เลยมาปักไว้ เห็นบ่ เอ้ย ก็เอามาปักดินไว้ เกิดเสยเลยค่ะ เป็นดอก ดอกอิหยังนะ ดอกตั๊กแตนบ่ นี่เป็นแบบนี้นะแม่ค่ะ เปรี้ยวเอามาจากในป่า ทุกคนเบิ่ง ออกดอกเสย ดีใจค่ะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะไว้ตรงนี้นะคะ โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ทุกคนเบิ่ง ดอกผักหอมป้อมเปรี้ยวมาแล้ว เปรี้ยวหว่านเม็ดผักหอมป้อมไว้นะคะ โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาเด้อขวัญเอ้ย ดีใจค่ะบัดนี้ นี่ส่วนหัวหอมเปรี้ยวเหน็บไว้ เปรี้ยวจะเอาไปให้ย่านะคะ ย่าเปรี้ยวสิมาแล้วค่ะ วันอังคารนี่ เนี่ยค่ะทุกคน อันหม่องนี้ก็เป็นหม่องเก็บฟืนพวกเปรี้ยวเนาะค่ะ เปรี้ยวก็กำลังจะสั่งฟืนน้องคนไทยนะคะ แฟนเพิ่นตัดฟืนขาย <laughs> เปรี้ยวบอกก็ขอแบ่งหน่อยเด้อ ทุกคน บ้านหลังนี้เฮาอยู่มาได้ทั้งหมด 8 ปีแล้วนะคะ จั่วตรงนี้เฮาเอาออกนะคะ เพราะว่ามันผุ เฮาก็จะเก็บเงินซื้อเฮ็ดอันใหม่ค่ะ แต่ใช้เวลาแหน่นะคะ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบต้นนี้หอมหอมทุกคน กลิ่นหอมละมุนมาก เป็นดอกกุหลาบเก่านะคะ พอออกดอกแล้วเดี๋ยวเปรี้ยวจะถ่ายให้เบิ่งนะคะ ก็เด็ดใบเขาออกที่เป็นแบบเป็นเม็ดยีก็งอแบบนี้นะคะ เบิ่งดูเขาเป็นเพลี้ยอีกแล้ว เดี๋ยวเปรี้ยวต้องมาดูแลใหม่นะคะ เบิ่ง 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 เบิ่งทุกคน มันเป็นเพลี้ย เปรี้ยวตัดไปรอบนึงแล้วนะคะนี่
เปรี้ยวสวัสดีทุกคนเด้อจ้า เป็นใดแน่ เปรี้ยวพาทุกคนออกไปชมวิวสวนผักเปรี้ยวนะคะ แล้วก็สวนดอกไม้
เปรี้ยวขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเปรี้ยวสวีเดน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบาย